เบิร์ดเปิดภาพทริปสุดท้ายที่ไปเที่ยวกับแตงโม มองตาหวานซึ้ง แคปชั่นเอ่อล้นความรู้สึก ยังคงมีความรักและความคิดถึงอยู่เต็มหัวใจสำหรับเบิร์ดเทคนิค แฟนหนุ่มนอกวงการของอดีตนางเอกสาวผู้ล่วงลับ แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และเนื่องในวันครบรอบ1เดือนเต็มของการจากไป ทางด้านเบิร์ดเทคนิคก็ได้นำเอาภาพถ่ายเมื่อครั้งวันวานในตอนที่ตนเองและแตงโมนิดาออกไปใช้ชีวิตร่วมกันตามประสาคู่รักมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรม @stonerbkk พร้อมกับแนบแคปชั่นพูดถึงช่วงเวลาดังกล่าว และความรู้สึกในใจที่ไม่เคยจางหายไปไหนว่าทริปสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคิดถึง ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป ก็มีแฟนคลับและเพื่อนพ้องคนบันเทิงเข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้กับเจ้าตัวอย่างล้นหลาม อีกทั้งยังถือโอกาสร่วมแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ถึงนางเอกสาวแตงโมนิดา ที่จะยังคงเป็นที่รักและคิดถึงของแฟนละครตลอดไปด้วย ขอขอบคุณภาพ Stoner BKK แตงโมนิดา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ